กล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมต๋องนะครับวันนี้เราจะมา รีวิว Grave 3กันนะครับผมกับเซตไรเดอร์ บวก7บวก9นี่ครับผมบวก7บวก9แล้วก็จะเป็น แคสใหม่ นี่แหละครับที่เด็ดมันอยู่แคสใหม่นี่แหละครับ บวกดีมากแคสใหม่แล้วก็เป็น3หลังกระทง แล้วก็จะเป็นฉายาอีแรง 30% แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เรามาดูกันว่า ไรเดอร์ กับแคสงบประหยัดนี้เราจะ ไหวกับ Grave 3หรือเปล่าไปรับชมกันได้เลยครับ ไป Grave 3 E ไปเลย Grave 3เรา E ไปเลย ตรงนี้ก็ E ไปเลย ตรงนี้เราจะปล่อยตัวเด็กตายก็ได้นะครับหรือไม่ปล่อยให้มันตายก็ได้นะครับผม ถ้าเราไม่ปล่อยตายเราก็ต้องถ้าตอนตายเราต้องชุบตัวเด็กขึ้นมาครับ ตรงนี้ แล้วก็ E ไปเลย เฮ้ยมาถึงด่านนี้โคตรเร็วอ่ะ สวย ถ้าด่านนี้ถ้าผมเล่นผมจะตีตัวข้างบนก่อน แล้วผมค่อยมา E ข้างล่าง E ไปอีกทีนึงเพื่อไม่ให้โดนตัวธนู เดินตรงๆ เฮ้ย อุ้ย โดนต่อย แล้วผมโดนต่อย เคลียร์มอนก่อน แล้วมาถึงด่านบอสเราเติมมานาให้เต็มหลอดไว้นะครับ ถ้าเป็นด่านบอสอะครับ แนะนำเลยกด E ย้ำๆไว้เลยตอนนี้ครับ กด E ย้ำๆไว้เลยไรเดอร์มันทำได้ครับผม ที่จะได้1ฮิตกับบอสฟรีๆ นี่จะได้1ฮิต แล้วเราบอสทุบทุบแล้วเราก็ค่อย E ไปอีก1ฮิต แล้วบอสทุบ แล้วก็ E ไปอีก1ฮิต แล้วบอสทุบ แล้วก็ E ไปอีก1ฮิตครับผม แล้วก็จบเรียบร้อยบอสตาย ถ้าเป็นบอส Grave 3เราต้องรอจังหวะที่มันทุบก่อนแล้วเราค่อย E นะครับ เพราะเราจะ E ตอนที่มันทุบเลยไม่ได้ ถ้ามันทุบอยู่แล้วเราไป E มันก็จะ ไม่โดน damage ครับผม เพราะตอนบอสมันทุบอยู่มันจะกัน damage 100% เลยครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราเดินมาไกลๆได้เลยนะครับ เพราะโจ๊กมันจะเล็งตัว2ครับ ตัวนี้โจ๊กมันจะเล็งตัวนี้ไว้ครับ เราก็เดินมาแล้วก็ E ได้เลย นี่ครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเซตไรเดอร์ ลง Grave 3แล้วก็ cash งบประหยัดครับผม ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบกันผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย